หน่วยเดียว
ปออุ้ยอุ้ยแปลกประหลาดไหม อุ้ยทุกคนครับผมไม่เคยเห็นเกิดมาก็เคยเห็นเทื่อแรกในชีวิต
มันแหลมบ่
เออ ปอเด็ดได้บ่นี่
ได้ก็เด็ดเลย
บ่
ก็สิเอาเมื่ออยู่
อื้อแหลมนี่นะ มันแก่แล้วบ่
คือหมักบวบเนาะ
เออ
แก่แล้วมันเป็นสีเหลือง
สามหน่วยก็บ่คือกันเลยอันนี้สีทอง อันนี้สีออกเขียวๆอันนั้นสีผสมนิดนึงแต่ว่าแหลมครับ อือเวียดบ่
บ่มันปลูกแต่ปีกายนี่แล้วก็เอาในไปต่างแห่งแล้วมาปลูกอีกปีนี้
บ่ คือของต่างประเทศบ่คือของลาวบ่คือของไทยเด้
เดี๋ยวเราต่างประเทศยาว
<laughs> เรียนดู ของต่างประเทศมันใหญ่มันยาวเด้
แม่นมักอื้อเลยนี่แม่นมักหุง
เนาะคือบักฮุงนี่ล่ะยาวๆเลย
คือมักหุง ติดได้ไหม
เอิ้นหยังเอิ้นหยังเอาฮะ เอิ้นหยัง
คนมัน เนี่ยแล้ว
เอาโยกให้อาบปะเนี่ย
ใส่เบิด
เอามันสะใจเจ้าโลดไปยัง ทางเคียงอีก <laughs> นี่เขาว่าคืนเคียงของแท้ครับ <laughs> คืนเคียงแล้ว
ขันคกขึ้นเขียงว่ะ
เออคืนเคียง อย่าแล้วหลบ
เดี๋ยวได้ยินแต่เสียงรถ
อย่าแล้วหลบ
อ้าวแล้วไป
เอ้าไปใช่เหรอ ไปยังพุ่น ไปสุกเอา
เดี๋ยวมันพูดอะไรอย่างตัวนี้นะ
ทรงซีเมนต์เลข2นี่แหละ
อย่าเพิ่งเลย
ไปยัง
โอ้ ตาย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 
เดี๋ยวขึ้นเลยเดี๋ยว อยู่พุ่นบางหม่องเขาเอิ้นข้าวสากถ้าเกิดแถวทางอีสานใต้เขาจะข้าวสากถ้าอีสานเหนือก็จะเป็นข้าวประดับดินทีนะ
เขาประดิษฐ์
แต่มันอันเดียวกันล่ะ
เขาสลากนี่จุข่อยยังที่เป็นเยินไปอีกเดือน10จะหน่อย
แม่นบ่ อ๋อเออแสดงว่ามันคนละอันมันมีสองช่วงคือกัน
แม่น
แม่นมาแสดงว่าคนละอัน
<laughs>
โอ้เรื่องบุญครับถ้าแม่เพิ่นมานั่งเฝ้าครับ เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาเพิ่นเมื่อย
เมื่อยแล้วก็นั่ง
เออนั่งก่อนเฮาสิไปไสต่อบัดนี้ถึงคิวลูกสาว
มาแซง
ฮะ
มาแซง
บักแตง
พี่พาไปเอามาอึก่อน
บักอือบ่ โอ้ส่งคือเนาะใส่หมวกถือเสียมเนาะ คันเกิดเราอยู่หลังกล้องนี่นอนเว้นเลยครับ <laughs> บ่ได้ถือได้เสียม หน้ากล้องนี่กินดีดีกับข้าวเฮาเฮ็ดเองนั่นนี่ผู้ใดคักก็ได้
เราอย่าว่าอะไรจะได้อยู่เขาสวนด้วย
<laughs> โอ้นี่บ่สระนี่บ่ที่ว่านี่บ่
แล้วหัวอะไรด้วย
นี่เหรอที่ว่านี่บ่เอามาปลามาปล่อยก็ได้กินเด้นี่ เออว่ะ
ฮะกบ
ห่านกบหรือปลา
โดดลง
กบบ่ จกลงจักหน่อยเนาะจกแล้วก็เอาปลามาปล่อยนะพอได้กินนะ
เขียว เท่าเลยเนาะ
พอได้ใส่เบ็ดใส่หมอง
เออมีเท่าเลย
อุ้ยเท่าปลอมอย่าไปกินอย่าไปเฮ็ดมัน ตกไม้เสียบมันหั่นบ่ได้ผัวนำเขาเด้อ
อย่ามันดอก
<laughs>
นี่มาอึ
ไปไสล่ะ
มาอึ
หัวสาวลาวพาเข้าป่าเด้อครับบัดนี้ เข้าป่ากับสาวลาวสองคนนี่เอา มาหาหยังเนาะ คอย
ยังเป็นบ่
ย่านอยู่เด้งูเงี้ยวเกี่ยวกับปลอมก็ได้
ถือศาสตร์มาอยู่บ่
โอ้บักอึตัวนี้บักอึหยังคือเป็นแนวนี้ ฮะ
ป้าพุ่น
ฮะฮะ อุ้ย
เขาคิดว่ามีหน่วยที่ให้
ปออุ้ย อุ้ยแปลกประหลาดไหม อุ้ยทุกคนครับผมบ่เคยเห็นเกิดมาก็เคยเห็นเทื่อแรกในชีวิต
มันแหลมบ่
ปอเด็ดได้บ่นี่
ได้ก็เด็ดมาเลย
บ่
ก็สิเอาเมื่ออยู่
อื้อแหลมนี่นะ มันแก่แล้วบ่
คือหมักบวบเนาะ แก่แล้วมันเป็นสีเหลือง
สามหน่วยก็บ่คือกันเลยอันนี้สีทอง อันนี้สีออกเขียวๆอันนั้นสีผสมนิดนึงแต่ว่าแหลมครับ อ๋อบักอือแหลมเก็บได้บ่
ได้เอาเลยเดี๋ยวเอาอะไรได้
ลองดูลองดู เราสิบ่จมให้บ่
บ่ เออ
อุ้ย บ่คือบักฮุงนี่แหม เนาะ
ถ้ามันบักใหญ่
แปลกประหลาดแฮง
ยาว
พอ
ได้หน่อยนะ
มาใส่กล่องเอามาถ่ายให้สิถ่ายให้ กล่อง พอแปลกประหลาดเคยเห็น บักอือเพิ่นซื้อมาแต่ไสนี่ อือเวียดบ่
บ่มันปลูกแต่ปีกายนี่แล้วก็เอาในไปต่างแห่งแล้วมาปลูกอีกปีนี้
บ่ คือของต่างประเทศบ่คือของลาวบ่คือของไทยเด้
เออแล้วของต่างประเทศยาว
เรียนรู้ ของต่างประเทศมันใหญ่มันยาวติ
แม่นมักอื้อเลยนี่บ่แม่นมักหุง
เนาะคือบักฮุงนี่ล่ะยาวๆเลย
คือมักหุง คือมักแตงจิกอีกเนาะ
แม่น
เออมักแตงกวาว่าผิด
ได้การว่ะ
เอาอีกเนาะ
เอาอยู่บ่
เดี๋ยวเอาอีก
ตัวใดมันแก่เอาระหว่างเหลืองๆกับเขียวๆอันไหนมันแก่
ถ้าว่ามันเหลืองมันน่าสิแก่
ถามเราเหรอบ่
อีหลีเคยเอาในนี้
เอาหน่วยน้อยมันคือแก่ซะหน่วยใหญ่คือบ่แก่ซะ บักอือแนวนี้ก็มีครับ
แก่แล้วหน่อยนี้นะ อืม
โอ้อย่าไปจับแนวนั้นมันคัน อย่าไปจับเครือมันคัน จับเอาหน่วยมันก็บิดเอา มันสิได้ยากไปอาบน้ำเด้ ไปบ่พอแล้ว เอาวางไว้ทางเนาะ จังเมื่อจังเก็บเอาเนาะ
ไปหาเบิ่งหมักแตงอีก
สาวลาวพาเข้าป่าบัดนี้ โอ้ย
แต่อย่าเหยียบกกมันเขาได้
นั่งจนหักเลย หลายอยู่ดอกหักต้นนึงบ่เป็นหยังดอก บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยมันบ่นครนี่
บ่
โอ้งามแต่ว่า
กองไว้นี่ก่อนเนาะ ไปเก็บไปอีก
ไปแล้วบ่ไปอีกเหรอ บ่ได้ปลูกข้างทางติ
บ่
ปลูกทั่วทีปเลย
ปลูกเจเห็นไหม ระวังตกน้ำเด้อ
ละพาไปอีหลีเว้ย
พามาตกระกำลำบาก
โอ้ย
ได้บอกหัวโพนนี่ไกลๆ
โอ้โห ปลูกไว้ในโพน
มันหลายบอนจนบ่จื้อแฟน
ดินหลายเว้ยค้อนเว้ย สาวเดียวมูลค้อนเว้ย
เคยยังขายเลย
เออ <laughs> ย้านแม่ลำบาก
อืม ว่ามะเขือ เก๋เลย
โอ้มีข้าวโพดมีบักเขือ
เล่นมัสลี
โอ้เราฝังไว้ในโพนในหยังเนาะคือสมัยแต่กี้เลยครับ
แม่งกบมะเขือ
ฝังไว้แบบพอได้กินนะบัดยามอยากกินก็มาเก็บเอาดุดป่าดุดดงมา กว่าสิได้กินคันคายจนว่า
บ่เขากระยานเป็นน้ำ
บ่ไปบ่ไป ไปทางง่ายๆพุ่น
อย่างนี้ อ้าวสลีเอาบ่
เฮ้ยบ่ทันเป็นหัว บ่ทันเป็นบ่ทันเป็นยังขาวๆอยู่ อันนี้ตัวเอิ้นมันหยังตัวเอิ้นหยังนี่นี่ๆ
อันนี้
เออ
<laughs> พูดได้ไหม
เอิ้นหยังเอิ้นหยังเอาฮะ เอิ้นหยัง
คนมัน <laughs> เนี่ยแล้ว
ฮะ เออเขาเอิ้นหมอยข้าวโพด
เออ อะไรว่าวได้บ่อยอ่ะ
<laughs> บ่เขาเอิ้นอันนั้นไอ้ ภาษาไทยเขาเอิ้นหยังเราลืมว่ะเขาบอกมาอยู่มีคนมาคอมเมนต์อยู่มี FC มาคอมเมนต์อยู่
เนี่ย ผมแบบ
บ่แม่น เราลืม บ่แม่นผม
มันคือมีเนาะ
บ่แม่นผมบ่แม่นหมอยบ่แม่นหยัง ฮะ
มันคือมีอันนี้เหรอ
<laughs> คนก็ยังมีเนาะมันก็มี <laughs> แต่ว่าก็แปลก
ถ้าสัตว์อันนี้ก็เป็นผมแต่ละคนก็ยังมีอยู่หัวนี่
แม่นบ่เออ
อันนี้หัวหรือกดมัน
ไปหาดีกว่าเศร้าเว้า หาแนวใหม่ดีกว่า ลืมชื่อมันเขาเอิ้นหยังดอกมันเป็นชื่อง่ายๆมันอยู่ในปากอ้ายแต่อ้ายลืมซื่อ
แถวนี้หาหยกหยกร่องนะหยกหยกทั้งคู่ แถวนี้ไม่ได้หยกปลูกไปเลย
ยังอันนี้คือแบบว่าปลูกตามภูมิประเทศเลยเนาะแบบบ่ทันได้เกรดบ่ได้หยังเลยเอาแต่ต้นไม้ออกก็คือปลูกเลย
อืม
ไถปลูกเลย บ่ได้เกรดให้มันเสมอเนาะ
อืม
ต่อไปก็บ่แน่ในอนาคตครับอาจจะเป็นการเกษตรแบบที่ระบบดีขึ้นอาจจะมีการเกรดการใช้รถขุดรถ ปลูกจั่งซี้นะอาจจะใช้รถแรงงานคนน้อยลง แน่นอนล่ะอ้ายว่าต่อไปนี่ เพราะความทันสมัยความเปลี่ยนแปลงมากับตามยุคตามสมัยมันน่ะครับ ทางบัก
ว่าเสียงหายใจคือสิเมื่อย
แตง ทางบักแตงจริง ทางบักอันนี้บักอึอู้บักอึงามแรงเว้ย อยากได้เด้พันธุ์มันเนาะ บ่มีหม้องปลูกอีกแล้วเราก็ได้ มันเป็นบักอึอันนี้นี่เราว่า
นะกบเด้อ
มันเป็นบักอึเวียดนี่
ฮะ
อึเวียด
บ่
อึจีนเอออึไทยบ่มีเด้แบบนี้นะ นอกจากอึนำเข้า
อืม เนาะ
แม่น
เราก็ยังบ่เคยเห็นเลย
อึเวียดอึจีน
ปลูกมา2-3 ปีหาก็เห็นหน่วยเดียวนี่เป็นไงนี่ แม่ มันคือยาวขลาดอยู่
ทำมันก็มีแนวมันแน่
แม่นบ่
แม่น
เอาแนวมันมาแต่ไส
แนวอยู่อันนี้แหละก็จะเอาให้นี่
เออว่าแม่นบักฮุ่ง โอ้ข้าก็เคยเห็น
ค่ะ
เกิดมาข้าก็เคยเห็นจังวะ
เคยเห็นมันยาวบ่
เออบ่เคยเห็นเทื่อ
แก่ได้เนาะ
จักว่า
เป็นสีนี้นี่มันแก่เนาะ คันสีเขียวแล้วบ่แก่
แม่นบ่สี
แม่น
สีเขียวบ่
เขียวเพิ่น สีเขียวเพิ่นมีแต่หน่วยใหญ่เด้อบัดนี้สีนี้เพิ่นหน่วยน้อยเด้อ
ฮ้อน
เออ
สีเขียวกะ
เออ
บ่เชื่อกันแนวพันธุ์มันเขียวมันก็แก่
อืม
ถ้าพ่อเอารถไถมาเอา
ให้เราเอามาเอาบ่
เออเอาใบหลายเนาะ
หลายเด้แม่จะเอาไปขาย
<laughs> เออขายก็เป็นเงินเดียวดีเด้
ขายได้
ประมาณหน่วยเท่าใดหน่วยนี้
เออเนี่ยบักแตง
จักแล้วเนาะ10,000
บักแตงจริง 5,000 10,000 แล้วของเขาปลูกบ่ได้ดูแล
เฮ้ยเขาจะขายให้หน่วยหน่อย15,000 นะ
อันนี้หน่วย20พุ่นบ่จ๊ะ
บ่ เขาเปิดตลาดไปก่อน
15
นะยามบุญขายอะไรก็ขาย
เขาเปิดตลาดไปก่อนขายถูกๆไปก่อน
หน่วยละ 1,000 กีบ
ขายแบบ เพราะ
ทำบุญนำกันเนาะ
เออเขาบ่ได้
ต้องห่อข้าวห่อน้ำเด้
เออเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังยากหรอก
<laughs>
แป๊บเดียวขายเอามิตรภาพไปก่อน
ได้ไปขายค่อยขายหน่วย30หน่วย 20,000ได้
บ่ ป๊าส่ำนี้อะ
ตั้งขายในห้างเออบ่ใหญ่กว่านี้ปีกายมันเป็นบักอึอิหยัง
โอ้ อืม
บักอึอัน
อืมโอ้บักอึใหญ่แบนๆน่ะ
คือขี้คันคากหั่นเด้
แม่นเป็นแบน
อืม
คือขี้กันได้
<laughs> เอาอันนั้นมันกระตุกกระติกอยู่
บักอึกระบุกกระบิกฮะ เบิ่งอยู่ไทยแล้วเขามักปลูกตัวนั้น
มันบักอึอะนะ
ตัวนี้เกิดมาก็เคยเห็น อีหลีแม่น
แม่นบ่
<laughs>
หาเคยเห็นครั้งแรกเลย
มาเลยสิตากแห้งเอาในมันเด้อเอาใน
ว่า ทีแรกเห็นเฒ่าแม่เลาเก็บมาว่ามันบ่สมบูรณ์นี่เห็นหน่วยมันเป็นแบบนี้นี่
แท้จริงมันแน่นี่เนาะ
แม่นที่จริงมันเป็นพันธุ์แนวนี้
เออบ้านเจ้าหันเพิ่นมักปลูกหมากอัน
บักอึขี้ขาก
อึอันนั้นอึเทียนค่า
หลายตัวนั้นน่ะ
มันอันนะคะหน่วยน้อยๆก็15,000นะบ่นาย
ตัวนี้บ่
อืม
ค่อยซื้อ
มันบ่
มันคือกันแต่ก็บ่มันเท่าตอนนั้น
มันสิ บ่ปานใดตัวนั้นมันกว่า
ค่อยเอาแนวมันมาปลูกหั่น
นี่นะเราบ่เคยเห็นตัวนี้
<laughs> เอาไปเฮ็ดใส่ไข่เฮ็ดแนวใดวะ
บ่ได้ น่าสิบ่มีทางในซั่นบ่จ๊ะ
<laughs>
ว่าใส่ไข่เฮ็ดได้ไดเหรอคะ
เออ
บ่
บ่เอาไปเฮ็ดมันสิเจาะได้บ่ล่ะ
หน่วยมันแบบนี้มันสิเจาะได้บ่
<laughs> เฮ็ดแนวใดเจาะข้างได้บ่
เออ
เฮ็ดไปเลยสิแล้วก็เทลง
<laughs> เจาะข้างเออ
เอาหน่วยใหญ่หั่นแหละ
ย้านมันบ่มีโป่งทางในนี่บ่จ๊ะ
โป่งแต่ว่ามันสิมีเม็ดมันบ่
โป่งบ่
โป่งมันต้องโป่งแหละ
เสือหยัง
โอ้เย็น นครพาไปเลาะป่าครับเย็นขนาดเลย น้ำเย็นดีขนาด ฮอด
อะไรเลยนะ โยมไว้ห้าอาบเลยติ
ห่วย สิอาบอีหลีบ่ได้ดิ
<laughs> แมน
ห่วยบ่แม่นเว้าเล่นครับแต่งเครื่องมาแล้ว
เปลี่ยนเครื่องเรียบร้อย
<laughs> โอ้ยฮ้อนพากันไปดุดป่ามา
<laughs> โยมเผื่อเฮาเลยเด้อ โยมนำเผื่อเฮาเลยเด้อ
โยมมา โยกโยกโยก
เอ้าเฮาเอิ้นโยม
แม่นบ่โยมมาซั่นพุ่นว่า
แม่น
เปลี่ยนเครื่องว่าสิอาบอีหลีครับว่ามันสิอาบเล่น โอ้ย ห่วยถ้ามีเครื่องก็สิอาบเหมือนกันนะเย็นนิด
อาบมันเย็น โอ้ยใส่ ถึงแม่
ฮะ
เสียสนามมันจะคุ้นๆเนาะ
เออมันใสขึ้นอยู่เด้มันใสขึ้นอยู่ใสกองหันอยู่
แต่ก็ได้อยู่
เอาโยกให้อาบปะเนี่ย
ใส่เบิด
เอามันสะใจเจ้าโลดไปยัง นั่งเคียงอีก
<laughs>
<laughs> นี่เขาว่าคืนเคียงของแท้ครับ <laughs> คืนเคียงแล้ว
ขันคกขึ้นเขียงว่ะ
เออคืนเคียง
ก็น้ำเย็นค่ะเนาะ
เย็นพอดีอาบเลยอ่ะฮ้อนๆไปลุกปลามา
แม่น อาบเป็นยังจักอะ
ฮะ บ่มีเครื่องเปลี่ยน <laughs> โอ้
อาบเป็นสูตรแบบนั้นเลย
บ่ได้เนาะเพื่อสิแห้ง
เขาถามก็ว่าตกน้องหน่อยสิ
เพื่อสิแห้ง สบู่ตานกแก้ว
ใส่ละขาว
ใส่แล้วขาว
แต่เจ้าของดำอยู่
<laughs>
อีนี่แหละ
ต้องมาอาบฤดู คือจังอาบน้ำนมนี่แหละครับ
มันขุ่น
มันขุ่นนะเป็นน้ำแบบว่าน้ำขี้ตมน้ำดินทรายนะ
แม่น พอแล้วเดี๋ยวมัน ถ้าเขาอาบ
นะอาบไปเลย
เขาอาบมืดแล้วจะมาจึงมันโยมไหม ผู้อาบกระมวนแล้วเนาะ
อาบไปเลย
ผู้โยมมันติ
อาบ โอ้ย ไป ซ้ำทำแม่บ่อยู่ <laughs> ทำไมเพิ่นเข้าป่าไปเก็บอันเพิ่นเห็นอันพวกผมเก็บอันนี้มาครับเพิ่นก็เลยไปเก็บนำครับบักอึ บอกเพิ่น ลูกเพิ่นตัวเอาบักอึใหญ่อยู่ทางพุ่นว่าซั่นเพิ่นไปแล้ว ตัวแม่เข้าป่าก็เป็นเนาะ
บ่อยากให้เราอยู่
<laughs> เพื่อสิได้อาบน้ำ
แต่ทำว่ากลางหุกหนาเลย
เป็นหยัง
เพราะยานเป็นสิว บ่เคยเอาสบู่ตัวนี้
บ่เป็นแล้วเฮาก็ล้าง โฟมอีกเทื่อหนึ่งเด้ บ่มีโฟมเฮาเอาขี้ดินหูบตาม
<laughs> เอาครีมมาถูถู อุ้ยเริ่มหนาว
เอ้ามันคือเริ่มขุ่นขึ้นวะ
เห็นทีเปียนั่นเนาะ
เออ มันมีบัตรใสบัตรขุ่นเนาะ
อืม
อ๋อ
พอแล้วบ่จ๊ะนะ
บ่เป็นหยังถือว่าอาบน้ำนมไป
อาบน้ำนม <laughs> คุณก็น้ำนมอีก
FC ก็สิว่ามึงโยกมึงก็บ่ไปไสเลยเนาะสิว่าเนาะ
บอกให้หยุดโยมก็บ่หยุด
<laughs> หยุดบ่ได้ครับจังหวะนี้หยุดบ่ได้ย้านน้องบ่พออาบครับ
มันเหลือแล้ว
มีแน่นอนมีแน่นอนคอมเมนต์ด่านี่มีแน่นอน <laughs> ได้ที่เลยเนาะมึงบ่าวนายสิว่า <laughs> บ่เป็นหยังครับ อัน เพิ่นตั๋วแม่เพิ่นไปเก็บบักอึอยู่พู้นสวนพู้นล่ะเข้าป่าไปแล้ว บักอึใหญ่พู้นน่ะ
อย่าพาออกมาเด้อ เก็บหลายๆเลย
บักอึขี้กากบ่ บักอึที่ว่าไทยเราปลูกนะบ่แม่นบักอึยาวๆแบบนี้นะครับมันจะเป็น
เนาะ
บักอึแบนๆนะอยู่เพิ่นบอกว่าอยู่พู้นว่าซั้นจักแม่นบ่แม่นดอกแม่เพิ่นน่ะไปแล้ว
เจ้าระไดแนวมันจะใส่
เออ
ยาวกว่ามะขุง
อ้าวว่าเป็นบักอึเวียดเราว่าอึเวียดอึจีนเพราะเราเคยเราไปลาวบาวเห็นเขาขายอยู่
เห็นบ่
ชายแดน ตลาดชายแดน
เหยียดขาอาบเลยตอนนี้ <laughs> สบายเองมีคนอาบอัน
เออ
กิ้วน้ำให้
เอาโลดขึ้นเคียงแล้ว
แต่โมเมนต์คันคันกได้แหละ
อู้เสียนปักมือ โอ้ ตายแล้ว
พอแหละ
อะไรวะ
พอแล้วเหลือแล้ว
อ้ายยังบ่พอเดะ
พอแล้ว
เอาโลดอ้ายยกให้ได้เบิดมื้อ ฮอดแลงเลย
ผู้อาบก็สิสบายเลยตอนนี้ มันเย็น
ไปเดี๋ยวอ้ายก็สิล้างโตคือกันล่ะ ไปหาบัก อันนี้มาบักอึบักแตง เดี๋ยวผมก็สิเก็บมื้ออยู่ครับเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งครับรวบรวมแล้วสิถ่ายให้เบิ่ง รุดหม่นป่าหม่นดงไป ร้อนเป็นบ้า
พอแล้ว พอแล้ว
ก็บอกอยู่อ้ายโยกได้ฮอดแลง
ยังไว้ให้ไก่กินอ่ะ
โอ้บ่อึดดอกกินไก่ อ้ายสิอาบอยู่
อ๋อเจ้าสิอาบบ่
อ้ายสิล้างอยู่
โอเค
เหนียว
พอแล้วฮะเย็นเลย
อัน เหนียวอันเมื่อยนี่ตั้งแต่ไปเก็บมาเก็บอันนั้นมาบ่ปานใดดอกเหนียวมาเมื่อยตอนโยกนี่ล่ะ
ฟ้าเริ่มหนาวแล้วตอนนี้
โอ้เสียนปากมือเลยเย็นบ่น้ำมันเย็นเนาะ
น้ำเย็น ลมพัดๆมาอยู่
มีแนวบ่งน้ำออกบ่
อยู่เพื่อนเพื่อนมีเข็ม
ไสล่ะแม่เจ้าไปเอาบักอึคือบ่ทันมาอยู่
แม่ มาได้
ลูก อาบน้ำแล้วแล้วอาบน้ำแล้วแล้ว <laughs> ตั๋วแม่ไปเอาบักอึเว้ย
พอแล้วมันอึละลายแล้ว
แล้วสูสิเอิ้นกูได้กูขี้อยู่แล้วสิวะ อาบน้ำตัวแม่ไปเอาบักอือเสยเลย
เอาเมื่อไว้ <laughs> ยำอยากเลย
เก็บมาก็แบบหลายอยู่เด้ครับนี่ทั้งบักอือทั้งบักแตงจริง แตงจริงก็หลายสีครับผู้ใดที่รู้จักก็คอมเมนต์มาให้ผมนะครับเพราะว่า ผมหาเคยเห็นว่า ผมเห็นแต่แบบสีนี้สีนี้นะแต่บ่มีสีนี้มันคล้ายๆบักเมลอนเนาะ บักอิหยังก็แคนตาลูปสิเนาะเออแคนตาลูปแล้วก็บักอื้อนี่เห็นแต่อยู่เวียดแล้วนี่หลาย นี่น่าจะเป็น
เป็นของเวียด
แม่นน่าจะเป็นพันธุ์มาจากเวียด เพราะเขาอยู่ไทยบ่มีหรอกผักอื้อนี่เขาบ่ปลูก มีแต่หลายกันส่วนหลายก็คือนำเข้ามั้ง เพราะว่าบ่ค่อยเห็นมีกินเด้
อันนี้จนมันแตกมานะ
มันสุกแล้วนี่มันสิสุกแล้วนี่ แม่นผ่าออกมื้ออื่นก็กินได้ละ
บ่เคยกินสีนี่
แม่นบ่
ถ้าหมักผัด
นี่ มักพัดทัน
กะเพรา
เออ
พัดอยู่เสือนโรงเรียนเฮาก็หลาย
ว่าแม่นลูกตัวให้ไปเอาบักอึ
จนหลอนมันกะเพรา
แบบอึบ่
นี่เอาให้เจ้ากินตัวนี้
พอแล้วเฮาเมื่อบ่ได้เลย
กินเลย
มีโปรตีนพร้อมได้บ่ได้มีแต่อัน <laughs> แนวแซ่บซื่อๆได้นี่นัวพร้อม <laughs> มีแต่หนอนครับตัวนี้ตามธรรมชาติครับมีของแท้มีหนอน
ขนาดมากินต้มไก่เขา
เออพุ่นแหละหน้าแล้งพุ่นแหละ
จับไก่ให้ได้ก่อนเถอะ
อันพุ่นละมื้อแบบว่า มื้อสีมันแล้วมื้อสุดท้ายเก็บขึ้นรถแล้ว
จังสิมา
พี่หาผู้
<laughs> จังสิมาเออ
เออ
<laughs> จังสิมานี่
เราไม่ได้มาสอนได้มาเอาเงิน
มากิน
ใส่เงินซอย
เออ
มากินต้มไก่
เฮ้ยมาฉลองเนาะแสดงความยินดีเนาะกับเศรษฐีคนใหม่
สาธุ
<laughs> ขายมันเด้
ให้มันได้เป็นเศรษฐี
เออคนปลูกหลายเด้ครับนี่จังว่าผู้ใดคันใดมาเป็นลูกเขยผมแนะนำอย่างเดียวคือขายครับ
หลาย
<laughs> มันหลายโพด มันหลายโพด ขายออกจักหน่อยอะนะ แล้วเฮ็ดแล้วเอาเงินไปทำทุนอย่างอื่น
เขาก็เริ่มเหนื่อยแล้วขายแล้ว
ตอนนี้ก็ <laughs> เริ่มเมื่อยดิสิขายแล้วไปครับบัดนี้เดี๋ยวเราเก็บเครื่องเก็บของเราก็จะเดินทางเข้า บ้านกันครับ บ้านก็บ่ได้ไกลครับประมาณ300หลักนี่แหละ <laughs> ล้อเล่นบ่เล่นใกล้ๆนี่ล่ะ
แม่
ได้อยู่ดอก นี่
ตัวใด
ตัวนี้ก็ใส่ก็ได้
ใส่กระตาบ่ อันนี้ก็ใส่อันนี้เอาเนาะ
แม่น
บ่เอาเมื่อหลายได้บักแตงนี่ได้
แม่นบ่ อย่ามันแตกบ่ ได้อยู่เห็นเด้ มีเสือกมัดอย่างดี
คนเข้าไปละคนเข้าไปอยู่ในนะ
ฮะ
อันนี้สิล่มเลย
อ๋อมันหนัก
หนักเด้ โอ้
อย่า มันแนมหนา บ่ต้องแนม
มันบ่ได้มันง่ายนะ
ใส่ตักไปเลย
เออใส่ดังกลางได้อยู่เนาะ
ได้ เออใส่ตรงกลาง
ปาดนี้ก่อน
ไปหากับไปเลยละ
เมื่อเลยบ่นี่
เมื่อตัวเนาะเก็บแล้วก็เมื่อตัว
แบกใส่คอจะเลยเลยสบายจ้ะ
เก็บมาบักหลายนึงครับ ตัวเราไปเก็บมายากอี โอ้หนักอยู่เด้นี่บ่แม่นธรรมดาเด้นี่เป็นซอก
ละเข้าไปทางนี้ง่ายบ่
ฮะบ่ออกทางนี้มันล้มดินล้ม พี่เอาฟันเก่าค่ะพี่
ข้อยก็ลงยางนะฮะ
ยานเรานายพาเขาลงนี่
<laughs> อุ้ยเฮาเซียนไหน อีหลี
แถวเขตสวนเท่านี้มันสิหมื่นกว่าทางอันมาอีก
เฮาบอกตัวเราเด้ เฮาบ่เคยขับรถล้มนะ
ใจแม่ลูกอ่อนนะ
มีแต่ตกคลอง
<laughs> ใครแน่แถวนี้บ่มีคลอง
เออบ่เป็นหยัง
ปล่อยมาไว้ไว้ข้ามไป
ไป ขึ้นเลยบ่นี่
เลย
อึบ ไป
จับดีเด้อคาสิ
<laughs> อุ้ย อย่าได้
เราบ่เกตทางใหญ่ๆนะเว้ย โอ้มื่นเลย
เออเห็นบ่หิมะนะ
โอ้เราขับไปอย่างนั้นสมพ่อเด้อเราสิย่างเอา
เห็นเลย เราย่านทางนี้เบิ่งสิไปขับให้นี่
เออ เออสมพ่อเด้อ ปวดแล้วจูงลงทงเลย
เราจูงเอา อะไร
ต้องไปก่อนเลิศ
บ่ไปก่อนไปก่อน
ค่อยได้คาดเอาในนี้กัน
เออสิท่าดอก
ไปโลดไปโลดลูก
<laughs> โอ้
เอ้ย เราขับรถซ่าเราอยากให้ไปก่อน
เอ อ เราขับรถไปเก่งปานใดแล้วย้านเนาะ ว่าเห็นบ่ตึ๊ดๆๆหน่อยหนึ่งแล้วก็นั่นแหละ เฮามันแซ่มแล้ว อยากคุย เออคุยไปหลายเติบแล้วล่ะ
เนี่ยสวนเฮาละตัวนี้นะหอดหลุมพูน
อ๋อนี่บ่โอ้ยคือเจ้าของเว้ย
ขี้ลาย
<laughs> แต่เบิ่งๆๆตรงบ่เตงปลูกจักปีแล้วนี่
เบิ่งพู ปลูกตำลังหมู่หากะปลูกปีแรกนี่แหละ
อ๋อปลูกปีแรกปลูกแล้วสมพอมัน
ปลูกตำลังหมู่แล้วถืออันช่วงฝนตก
มันจะตาย
แม่น้ำมันนะ มันอ่างน้ำ
สมเจ้าของเออคืนเจ้าของมันหมดแล้ว
<laughs>
<laughs>
เจ้าของมันบวมน้ำ
ปีหน้ามันสิงามปลูกเรื่อยๆ
<laughs> แม่น มันหากะขึ้นได้นี่นะตะกี้แฮ่งกว่านี้อีก
สิเป็นอาเจ้สวนมันเด้อบัดนี้เนาะเออจักหน่อยเว้ยเดี๋ยวหน้าแล้งเฮามาเด้อกู้มันแล้วพุ่นล่ะ
พูน
<laughs> กู้มันแล้วสิมาเห็ดเผาะพวกเห็ด เผิ้งเห็ดระโงกอิหยังคือสิหลายครับ
หลาย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกบ กบน่าจะหลายแฮงนะ
แล้วหัวก็หลายได้ตามอันนั้นนะ
เนาะ
ตามอ่างน้ำเนี่ย
ลูกฮวกอะ ปวด
ป้าเสียงละปัน
ฟังเสียงฟังเสียง บ่ย้านนะย้านแล้วล้ม
เดี๋ยวได้ยินแต่เสียงรถ
ย้านแล้วล้ม
อ้าวแล้วไป
เอ้าไปไสล่ะ ไปยังพุ่น ไปลงไปไทยแล้วพุ่นไป ไปเบิ่งโอ้ย
ทางลัดแล้ว อ๋อ
โอ้ยทางลัด
ไป
โอ้ยตายแล้ว
เดี๋ยวหาไปให้แม่
ฮะ
เดี๋ยวหาไปให้
ถามแล้วเบิ่งไปยังพุ่นถามแล้วเบิ่ง
จะขึ้นมาทางนี้
มันขี้ตม
เบิ่งเดี๋ยวปะนี่เดี๋ยวเอาไป
ย่อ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 นำกัน ย่อก้นมันเด้อ
เอ้า
ตายแล้ว
เราใช้เหล็กอยู่ไหม
เปื้อนเบิดบาดนี้ข่อย
ใช่เลย
จะจำไอ้ห่านี่ ไปเลยจะไปทางไหนคุณ
โอ้ย ปุ่นบ่นายไปเลย วิทย์แล้ว
ได้บ่เดี๋ยวเอาให้
เหล็กอย่างนี้นะ
ได้บ่
ปิดนึบเลยแม่
โอ้ ยังเยอะ ไปลุกเอา
เดี๋ยวมันพูดว่าเหล็กยังตัวนี้นะ
ทรงซีเมนต์เลข2นี่แหละ
อย่าเพิ่งเลย
ไปยัง
โอ้ ตาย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 
เดี๋ยวขึ้นเลยเดี๋ยว
โอ้ย
ตาย
แม่ก็บืนไป
เขาป่าเขาดงไปอีก สมพ่อเพิ่นจังบ่อยากมาเนาะคันฝนตกเพิ่นว่า
บ่ย่านลบ
เออ โอ้ย มันก็เป็นตะล่มอยู่หรอกครับทางมันนั่นครับ เป็นแต่ขี้ตม อันนี้ก็กระสอบตกครับ เปื้อนเบิดเอาไว้เปื้อนข่อยละบัดนี้ ไปได้บ่บุ เต้าก็ได้ ไปแล้วอะ
ไปแล้ว ข้างหน้าคุณชิจุ้งอีกหน่อย
ขี่รถเข้าป่าก็เป็นเว้ย
ให้ทางกลางเอาไปยัง ให้เฮาถือทางหลังนี่
มันเปื้อนเด้
เออเปื่อนจะเห็ดเปื่อนเลย ได้บ่บัดนี้
เดี๋ยวลง ไป แบ่งครึ่งได้ก็ได้
อืม ไป ยังอีกข้างหน้าแล้วก็มืดกว่านี้บ่อนเปื้อนนะ ยิงโตถาตัวนี้ สิมาลงในนี้ได้
งาม แต่ว่า
นี่แหละ ถึงมันสอง
สมพรมีผักขะแยงมันจะเป็นปลาแบบนี้เนาะ
อืม
พวกฮวกพวกกบพวกหยังโอ้
อืม
คือสิคักแฮงเว้ยใส่เบ็ดกบ งามเลยว่ะ ดอกกระเดีย โอ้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 
เอาเราคือไปไวแท้บัดนี้ <laughs> บ่เห็นสนเลย
รัสเซียนเลย รัสเซียนเลย แล้วว่ากูบ่เข้าป่าอีกแล้วแล้ววะ กูไปตามทางดีกว่าแล้ววะ
เราคิดว่าแถวป่ามันสิบ่เป็นหยังไง มันบ่มีขี้ตมเด้
เออ
มันไปคาในขุมมานั้น
แล้วเรามาผู้เดียวเราสิออกได้บ่วะ
บ่ได้คือสิยังหยังยังหยังอยู่เลยเดี๋ยวนี้
นั่งไห้อยู่หั่นบ่จักเนาะ
เพื่อที่จะโหลดขึ้นได้นะ
เออ วิดแล้ววิดแล้ว
นี่ หอดข้างเนี่ย
เราสามารถอ้อมไปพี่แล้วเข้าเมืองได้บ่
ได้
ได้บ่
แม่น มันสอดกันหมด
เออแต่เราไปทางนี้ใกล้กว่าบ่
แม่น
ใกล้กว่าหรือดีกว่า
ทั้งไกลกว่าแล้วก็ดีกว่าอีก
อ๋อ โอ้ฮอดพู้นแล้วบัดแม่นบ่
แม่ป้าขวัญตรวจ
นิ่งแฮงเว้ย เอาคืนได้แล้วไปก่อนบ่ท่าเลย
พอเราอายเดี๋ยวเมื่อกี้
โอ้เฮาล่ะเป็นห่วงพุ่นน่ะไปแล้วพุ่นน่ะ
บ่สนโลกเลยตอนนี้เล็งอย่างเดียว
คักขนาดเลย
ขายหน้าเด้อเมื่อกี้ เข้าฟ้า
เออ